พร้อมยังครับ
ว่าวตัวที่เท่าไหร่ครับ
ตัวที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองว่าวของคุณสุรศักดิ์ทองสะอาดครับ
ถ้าพร้อมครับ
พร้อมนะครับว่าวตัวสีเหลือง
พร้อมยัง พร้อมเนาะพร้อมแล้วขึ้นเลยครับ
พร้อมแล้วไปเลย
สีเหลือง
ว่าวตัวสีเหลืองนะครับพื้นสีเหลืองไม่ได้ไปขโมยจีวรพระจากไหนมานะครับ
หางเป็นเกลียวเลยครับ
ครับโอ้โหหางเกลียวครับโอ้โห ทำหางเกลียวได้งามมากเลยนะครับหางสีน้ำเงินอ้าวอันนี้ขึ้นโดดเด่นอีกแบบหนึ่งครับขึ้นสูงเลยครับอ้าวนี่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 คะแนนมาอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ประเภทว่าไม่กลัวลมบนนี่อันนี้น่าคิดสำหรับกรรมการนะครับน่าคิดเลยนะนี่ครับติดลมเลยถ้าอย่างนี้ปล่อยเชือกยาวๆก็อยู่บนนั้นแหละทั้งคืนเลยนะครับผมว่านะ สวยมากครับ สีเหลืองมองเห็นแต่ไกลนะครับเหมือนจีวรพระนะครับนั่น
อ่าดู
มองเห็นแต่ไกลนี่ก็สีเหลืองครับ
สีโอเคชื่อ
นี่ สุดยอดเลยครับ
ตัวต่อไปครับ หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขสิบสี่ อีเรื่องและอ่านขนาด
มาจากชมรมว่าวอีสาน
ครับ
แถวหัวลิงครับ
เอาเป็นว่าวมาจากบ้านหัวลิงใช่ไหมครับ
หัวลิง ครับผม นักวิ่งครับอยู่ไหน นักวิ่งพร้อมหรือยังครับนักวิ่ง
อ้าวว่าว
พร้อมพร้อมไปเลยครับ
มองด้านหลังเป็นสีเหลืองนะครับเตรียมพร้อมนะครับแอกดังแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
เหยียบหาง เหยียบหาง
โอ้หางขาดหางขาดมีคนเหยียบหางมีคนขโมยหางครับ
เหยียบหาง
มีการเจรกรรมหางครับพี่น้องครับแจ้งตำรวจหน่วยกู้ภัยได้เลยครับ
โอ้ เออ
หางขาดหมดเลยครับไม่เหลือเลยโอ้เหลือข้างหนึ่งครับ
เสียของ เออเหยียบหาง เออ
โอ้โหนี่ยังทรงตัว
ขนาดเสียข้างหนึ่งครับยังไปได้สวยนะครับ
เออ ยังทรงตัวได้อีกครับ
ครับ
อ้าวว่าวตัวนี้ครับและว่าวที่สีเหลืองกำลังติดลมอยู่ขึ้นขึ้นก่อนไปแล้วนะครับทั้งคู่นะครับยังทรงตัวได้เหมือนกันนี่ลีลาเหมือนกันติดลมบนลมสูงเหมือนกันน่าคิดน่าคิดกรรมการคิดหนักเลยทีนี้อ้าวนี่นี่จะตัดสินยังไงก็อยู่ที่อาจจะเป็นต้องตัดสินด้วยความสวยงาม
พร้อมไหมครับ
ของรูปภาพประดับประดาอะไรเอาทำไมจะตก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 เสียคะแนนเอาว่ามาตาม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  เป็นว่าวของคุณอา
พระภูมิชัย
ชื่อผมอ่านไม่ออกครับอะไร พระฤนชัยใช่ไหมครับ
พระพุนชัย
พระฤชัยพระโอ้อ่านยาก
พระพุนครับ
พระฤน
พระพุนชัย
ยี่
พุนพุน
ยังนะ พรึน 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 คุณพรึน
อันพุนชัย
คุณพรึนชัยประเสริฐสวัสดิ์
เออ
นี่
เออจอย
อ่านยากเนอะนี่เนอะ
พระพุนชัย
ทีมงานของเขามีเลขแปดเก้าใช่ไหมครับหรืออะไรนี่ใช่ไหม
มาจากสะพานสั้นครับ
โอ้นี่นี่
ชุมชนแถวสะพานสั้นนะครับ
อยู่ตรงไหนสะพานสั้น
ดงเย็นครับ
ฮะ
แถวดงเย็นตรงนั้นแหละครับ
ยักษ์อยู่นะครับ ถือว่าขนาดยักษ์ แต่
ศิลปะนะครับบนว่าวตัวนี้ คือ นาชาครับเทพนาจาพร้อมไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้วครับนี่ เอ็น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 
ระวังหางด้วยนะครับระวังหางด้วยนะครับ
ครับโอ้ยหางยาวนะโอ้ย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 หางโอ้ยหาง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 เฮ้อโล่งอกโล่งอกโล่งอก โอ้ยหางนี่แทบจะเอาพี่น้องประชาชนขึ้นไปด้วยเลยยาวจริงๆเลยครับนั่น จัดว่ายาวที่สุดนะครับ อ้าว ว่าวติดลมนะครับติดลมดีนะครับลมบนนี่จะแรงหน่อยนะครับ เอออันนี้ปีกไม่อ่อนมากนะครับอ้าวแต่ว่าก็สามารถที่จะต้านรับลมได้ตั้งลำสวยครับสวยงามสวยงามตัวนี้นะครับ นี่ ใช้ได้การลอยตัวใช้ได้การขึ้นใช้ได้นะครับนี่ ปีกไม่อ่อนจนเกินไปนักถ้าปีกอ่อนเกินไปต้องสมดุลอย่างอื่นนะครับถึงจะ ปีกไม่หักครับ สวยว่าวตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับการทรงตัว